แม่แจ่มจันทร์ วันเพ็ญได้ทำพิธีต่อครับ
10 นิ้วลูกขอนมัสการกราบไหว้ แด่คุณแก้วสามประการอันยิ่งใหญ่ อันเป็นที่มงคล ทั่วพิภพ ทุกขอบเขตแผ่อำนาจ ทางท่านครูผู้รู้ไสยศาสตร์ท่านโหราจารย์อันหนึ่งลูกขอ นมัสการ ท่านผู้ผ่านธรณี จงมาช่วยชูชุบอุปถัมภ์ เป็นปิณนเรศเกตเกล้าชลนี อีกทางเทพยดา ทุกราศีพร้อมพรัง ต่างพากันมาโสมนัสสา อนุโมทนา ซึ่งพ่อนาคจะบรรพชาณพรุ่งนี้ เอ่ย จะขอเกริ่นกลอนสด ทดทุนของแม่ บรรเลงเพลงแหล่ แต่เบื้องต้น แม่ให้กำเนิดเนื้อเกิดเป็นคน ตั้งแต่เริ่มต้น ทนทรมานลูกเธอกำเนิดเกิด ในครรภ์แม่หนาวร้อนนอนแน่ แม่เบื่ออาหารง่วงเหงาเหงานอน แม่อ่อนเพลียเหงางัวเงียเอ้ยแม่เสียงานเป็นลมสมสารเอ้ย เป็นอารมณ์สมสาร สังขารซีดเสียวหมูเห็ดเป็ดไก่เอ้ยแม่ไม่อยากทานจำพวกอาหารอยากทานของเปรี้ยวลอดช่องของหวาน แม่ทานนิดเดียว ผักตองของเปรี้ยวแม่หามาทาน แรกแม่ตั้งครรภ์ มันแสนลำบากว่าผิวหิวยากปรับปากปรุงสารฝักมะขามดิบโอ้ยแม่หยิบมาทานแผ่ท ต้องการอาหารโอชาพอเดือนที่สองท้องแม่อึดอัด พอเดือนที่สองท้องแม่อึดอัดเค็มจัดเผ็ดจัด ไม่ปรารถนา แม่ไม่กล้ากินลิ้มรส โอชาด้วยความเมตตา ลูกยาในครรภ์ ลูกแม่ในท้องเหมือนฟองสบู่นั่งหลับตาอยู่ รู้เห็นเช่นนั้นด้วยความพันผูกลูกแม่ในครรภ์ ประคองป้องกัน นับวันเดือนปี จะลุกจะนั่งเอ่ยระวังตัวไว้แม่เอาใจใส่ นี่เป็นราศี แม่คอยสังเกตเมตตาปราณีในครรภ์แม่นี้มียอดยาใจ พอเดือนที่สามโอ้ พอเดือนที่สามเกิดความคลื่นเหียน อยากจะอาเจียนเวียนหน้าตาลายว่าปิวพิกล กระวนกระวาย กระสับ กระส่ายน้ำลาย กระเซ็น ไม่เคยกินได้ กลับกลายชืดชืดเอ้ยพอม ผืด ฝืดคอพอเฮ รสไม่ถูกปากทานอยากทานเย็น พี่ห้องกลับเหม็น แม่เป็นอาการ
เป็นอะไรแล้วแม่มึง
พอเดือนที่สี่เนอ พอเดือนที่สี่แม่นี้หิวอยาก การลำบาก ขออยากอาหาร
คุณพ่อมอบรางวัล
แม่ไม่กล้ากิน
ขอบพระคุณนะครับคุณพ่อ
ดิ้นรนทรมาน
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะ
ผักตองของหวานทานได้ทานดี แม่รับประทานอาหารตามอยากมันเคี้ยวเปรี้ยวปากแม่อยากให้เกินนี้ในคันแม่นา ในลูกแม่นี้ห่วงลูกแม่ที่มีเยา ประมาณเดื มกินระวัง ตอนนั่ง ระแวงขนมต้มแกงระแวงอาหารเกรงใจลูกแม่เอ้ยนั่นทรมานรักเยา ว่ามานอปานหนึ่งดวงใจ พอเดือนที่ห้ามานาอุ้มท้อง พอเดือนที่ห้า มารดาอุ้มท้องแม่คอยประคองอุ้มท้องมองไม่ ใจแม่จดจ่อ ขอให้ปลอดภัย5 เดือนเคลื่อนไหว แพ้ทุก ระทมพอเดือนที่หก ทารกในครรภ์ พ่อมาเหนื่อย6 เดือนแล้ว
เป็นโอ้ เร็วจังเลยเนาะ
พอเดือนที่หกทารก ในครรภ์โตคืนโตวัน แม่ท่านทนฝืนเคลื่อนไหวไปมา เวลานั่งยืนกลางวันกลางคืนตื่นเต้นเห็นภัยเจ้าดิน ในครรภ์วันแล้ววันเล่า เจ้าดิน ในครรภ์วันแล้ววันเล่าเจ็บปวดหรือเปล่า แม่เฝ้าสงสัย อาหารรสจัดแม่ตัดออกไป ผัดเป็ดเป็ดไก่หิวไม่กล้าทานอดอยากปากแห้งเอ่ยระแวงลูกรักน้ำจิ้มต้มผัก ยอดกระถินทิ้งคาตะไคร้ ไม่อยากกิน ใส่พอดับกลิ่นกินได้ลงคอ พอเดือนที่เจ็ด โอ้โห7 เดือนแล้วนะพ่อเตรียมตัว
เริ่มท้องใหญ่แล้ว
เริ่มแล้ว
โอ้ยแม่มึงเอ้ย
ลูกดิ้นแล้ว
ฉันต้องหาทำงานเก็บเงินพาแม่ไปคลอดแล้ว
พอเดือนที่เจ็ดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ลุกขึ้น มาชา ไม่น่าเลยหนอ ประคองท้องแก่ แม่ตั้งตารอ แม่ไม่เคยท้อรอคลอดปลอดภัย พอเดือนที่แปดแดดร่มลมตกโอ พอเดือนที่ 8แดดร่มลมตก ลูกยาทารก แม่ปกป้องให้ สู่เดือนที่9โอ้ยให้เจ้าปลอดภัยลูกน้อยกลอยใจ จงไร้ราคา จวบจนวันคลอดยอดรักของแม่เน จวบจนวันคลอดยอดรักของแม่ประคองท้องแก่ เหลือแต่ที่ไม้ แม่ปวดร้อนเราจะทำอย่างไร รักยอดดวงใจ ให้เจ้านำพา ลูกแม่คราวนี้แม่มีเป็นห่วงเจ้าดอดดวงโอเยาว่ามาถ้าใกล้คลอดคงจะมีน้ำตาทรมานหนักหนาเอาพี่ยาช่วยทีนะ ครบ9 เดือนพอดีเลยพ่อ
อาการไม่ดีเหรอแม่
ก็พ่ออืดพ่ออมนะพ่อ
เป็นยังไงเล่า
ตั้งแต่มาถึงยังไม่ได้กินข้าวเลย
<laughs> นี่กินจากงานที่แล้วไม่อิ่มหรือแม่มึง
ยัง
โอ้ อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะเดี๋ยวจะอ้วนเอา
ก็อยากกินมาถึงเห็นพี่น้อยด้วยไม่รู้ไปทางไหนแล้วเนี่ยรู้จักพี่ชาย
<laughs> มารู้จักคนแถวนี้อีกนะ
รู้จัก
โอ้แกนี่คนรู้จักทุกที่เชียว
เอาช่วยแก้ไขฉันหน่อยสิพ่อเร็ว เดี๋ยวฉันกำลังจะใกล้ปวดแล้วนี่เริ่มแล้วมัน 9 เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้เริ่มปวดแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ พอได้9 เดือน โอ้
เนี่ยให้พ่อก็เจ็บแทนแม่ ไอ้ฉันเป็นคนอุ้มท้องแกเป็นคนคลอดกันแล้วกัน โอ้ย
แม่ ปวดเตือน บ่อยๆปวดทวงท้องน้อย ปวดทวงปวดท
ช่วยปวดฉันหีน่อยเลยพ่อ
ปวดไปทั่วร่างกายนี่แม่ ปวดได้ ปวดดี นี่แม่แกปวดหน้าทีแทบขาดใจ
โอ้
แม่แสนปวดท้อ
อายโย
ง
ชื่อนาแม่เว้
พี่น้องที่นั่ง
ย
ญาติญาติที่นั่งฟังช่วยหนุนหลัง ให้ หน่อย ช่วยหยิบยาดมแม่ จะเป็นลม ใจลอย ช่วยหยิบยาดมให้แม่ แกหน่อย แม่กำลังจะเป็น ลม
โอ้ยขอยาดมให้แม่สุภัทรหน่อยเด้อแม่เว้ยแม
เจ็บ แผลบ
่
แทบขาดใจ ทำไม มันปวดหนักหนา จะคลอดลูกแสนจะทุกข์ทรมาน ลูกเอ๋ยแก้วตา จงคลอดเสียทีใจจะขาดแล้วเอ๋ย ใจจะขาดแล้วเอ๋ย มันปวดเหน็บ เจ็บกาย แทบวากวายเสียใน คราวนี
ปวดเหลือเกินพี่
้ เจ็บไม่เบา ปวดรวดร้าวหรือดี ทั่วทุกกายมีแต่ความระบม ใจจะขาดแล้วเอ่ย ใจจะขาดแล้วเอ่ย
ปวดเหลือเกิ น ช่วยหน่อยพี
สุดจะกลั่้นใจกลืน ต้องทนฝืน ทุกคืนคม ไม่มีสุข แสนจะทุกข์ระทม แทบจะสิ้นลม นอนร้องที่ไร ใจจะขาด แล ว ใจ จะขาด แล้ว
แม่ปวดเอ้ยปวดท้อง จำเป็น ต้องร้องบอกท่าน มันเป็นธรรมเนียมของการทำขวัญ ที่จะรำพันตีแผ่ เพื่อหวังให้นาคซาบซึ้ง ให้เข้าไปถึงใจ บุตร ว่าการกำเนิด จะเกิดเป็นมนุษย์ นี่มันแสนสุด ยากแท้ สมมุติว่าแม่ ปวดท้อง ต้องมานอนร้องครวญคราง มันให้อึดอัดขัดขวาง ไปเสียทุกอย่างย่ำแย่ แม่ปวดหน่วงเหนียวเสียวท้องน้อยตาแม่ละห้อยคิ้วขมวด แม่ปวดเอ๋ยแสนปวดมันร้าวรวดเจียนแย่ ว่าผัวจะ อยู่ในหนอ ผัวจะผัวจะอยู่ในหนอ
อะไรแม่มึง
รีบไปหาหมอตำแย สดายว่ากี่เฮารุยมุนหน่อย
ทำไม
อ่ะทีนี้ก็จะได้ตามหมอตำแย อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถามแม่ก่อนสิ
แม่ลิอีนา
แม่แกคลอดที่ไหน
แม่คลอดที่ไหนแม่คลอดที่ไหนคะ โรงพยาบาลสุรินทร์บอก
โอ้คลอดโรงพยาบาลตายแล้วทั้งค่าน้ำมันค่ารถ
ต้องอธิบายก่อนเด้อผมพูดไทยไม่ค่อยชัด
ทำไม
ยายซีหมกเคลือกค่ะแม่ แม่คลอดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะอ๋อ
แม่คลอดที่โรงพยาบาลแต่ไหนๆเราก็มาแล้วเราทำขวัญแบบโบราณแล้วกัน
หน่อยย่อยจับกระฉบับเลยเนาะกระเทินหมูหอยแล้วก็เล่น
เนาะ แล้วอยู่บ้านนี้หมอตำแยยังมีอยู่ไหมเล่า ไม่มีแล้วเหรอแม่ตายแล้วหมอตำแยตายกันหมดแล้ว
หมอตำแยไม่มีแล้วยังก็หมอตำแยสรมาดเบะก็ทมบหมด
<laughs>
อ่ะทีนี้ก็จะได้ตามหมอตำแยแล้วก็จะได้คลอดแล้วก็ทำขวัญแล้วก็เล่นกันตรึมต่ออีกสัก 6-7 ชั่วโมง
โอ้ ไหวไหมล่ะนาคไหวไหมนาค นาคไม่ไหวหมอก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อ่ะจะได้
ตามหมอตำแยเอาตามมาอีหนูแล้ว
ตามหมอตำแยอ่ะ
ให้ก็ได้แล้วใครเป็นหมอตำแยเราเนี่ย
ให้เธอนั่นแหละเป็นหมอตำแยให้คุณ
ฉันเดี๋ยวเราเป็นหมอตำแยตายแล้วจะเอาสักอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นั่นแหละ
ฮะร้อยกว่าปีเลยเหรอ100 กว่าปีโอ้ยยายนอนคุยกับรากมะม่วงแล้ว เอาสัก80ก็พอนอกจะได้ครั้งครั้ง
อ่ะนี่ก็เป็นการสมมุติว่าจะไปตามหมอตำแยโดยพระเอกกันกวีเนาะ
ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะ
อ่ะ
เอ๊ะเสียงใครมาเรียกยายอยู่หน้าบ้านโอ้ยังไม่มีใครเรียก
ยัง แม่หมอ อยู่ไหมเนี่ย
ผู้อยู่แหละใครน่ะมาเรียกขัดจังหวะความสุขของยาย
กำลังปฏิสนธิกับตาบอก
อุ้ย แกก็พูดไปยายกำลังหอมแก้มกระตาอยู่
ยายเอ้ยไปช่วยเมียผมหน่อยครับเมียผมกำลังจะคลอดลูก
เป็นอะไรนะ
เมียผมกำลังจะคลอดลูก
จะเอาลูกออกเหรอ
ครับผม
แม้จะเอาลูกออกบอกฉันเล่าที่เอาลูกเข้าไม่เห็นบอกฉัน เมียแกเป็นอะไร
เมียผมเป็นผู้หญิงครับ
ไอ้ฉันก็รู้แล้วว่าเมียแกเป็นผู้หญิง แกก็พูดจาแปลกๆเอาลูกออกเหรอ
ไปคลอดลูกให้เมียผมหน่อย ครับผม
โอ้ยลำบากฉันอีกแล้วนี่เอารถอะไรมารับฉันแล้วเนี่ย
เอารถเข็นพวงรถกระบะ
โอ้ ไม่มีรถเอาเห็นจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเอามารับฉันที ฉันเป็นคนขี้ร้อน จะคลอดลูกแล้วเหรอ
ครับ
รีบกลับไปไปเตรียมน้ำเตรียมข้าวต้มรอหมอเดี๋ยวหมอตามไป
รถแอร์ยังมีอยู่รถกู้ภัยอ่ะ
ไม่เอาหรอกกู้ภัยแต่แกก็พูดไป เอ้ยรีบจอละลีมุ่งหน้า ไปทำคลอดให้แม่เขาก่อน ฝ่ายหมอตำแย